เดี๋ยวผมหลับตาดูนะแปลว่าอะไรเลขท้ายตัวสุดท้ายบ้านใครก็ได้ที่ลงท้ายด้วย7ตอนนี้มีเลข0เลข3เลข7เขาบอกว่าในบ้านหลังนั้น2 ถึง 3ในส่วน2 ถึง 3ส่วน เรื่องไม่ดีเรื่องหนึ่งมีการผ่าตัดครั้งใหญ่ โอ้โหบ้านนี้คือบ้านที่ต้อง ปีกมดลูกมีปัญหาเต้านมมีปัญหารังไข่มีปัญหา ปากมดลูกมีปัญหา หรือต่อมลูกหมาก ไตมีปัญหาความหมายของผมคนที่มีเลข7ตัวสุดท้ายต้องบอกก่อนนะต้องรีบเปลี่ยนด่วนเพราะว่าเป็นเลข ผ่าตัด เป็นเลขที่จะต้องเอาออก บ้านหลังนั้นจะมีสมาชิกของคนในบ้าน ป่วย เนื้องอกเนื้อมะเร็ง ต้องเปลี่ยนเขาเรียกอุปกรณ์เข้ามาในร่างกาย เขาเรียกเปลี่ยนถ่าย อวัยวะ ถึงขั้นเปลี่ยนไม่ได้ก็ได้เพราะว่ามันหนักอะ เลขนี้เป็นเลขหนักถ้าใครอยู่ก็คือมะเร็งเนื้องอกต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าไม่งั้นมันต้องโตบวมอักเสบ เบาหน่อยก็เป็นไขมันพอกตับ เบาหน่อยก็เป็นเลือดเขาเรียกเม็ดเลือดเลือดจางเลือดน้อยมาก เขาเรียกเลือดจางเลือดน้อยคนที่มีเลข7ตัวสุดท้ายบ้านเลขที่ จะเกิดขึ้นในสมาชิกคนในบ้าน ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่ามีผู้ใหญ่หรือคนในบ้าน มีอารมณ์ร้อนหัวร้อนและมีปัญหาต้องกินยา หรือเด็กเช่นสมาธิสั้นไบโพล่า ดาวซินโดรมหรือมีคนที่มีปัญหาด้านอารมณ์ต้องกินเช่นเป็นโรคซึมเศร้าโรคโมโหอ่ะ คือเป็น ขอโทษนะมันหนักถึงขั้น อันนี้ต้องพูดตามที่ทำนายดวงผมเป็นหมอดูเนาะเขาเรียกว่าเป็นเลขที่เขาเรียกว่าจะมีคนสติไม่ดีอยู่ ขึ้นอยู่กับสติไม่ดีเรื่องอะไรเนาะเรื่องยาเรื่องพันธุกรรม ความหมายก็คือจะมีคน ตรงนี้มีปัญหา ต้องระวังเลข7การทำนายดวงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณนะแต่ทุกเลขมันมีตัวเสียและต้องรีบแก้ ฉะนั้นเลข7อีกนิดนึงเขาเลข7เขาบอกว่าจะได้ญาติพี่น้องหรือคนในบ้านสมาชิกได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือไปอยู่ต่างประเทศ เช่นไปทำงานที่อิสราเอลตอนนี้กำลังรบกันอยู่เนาะไปทำงานที่เกาหลี ใต้เนาะไปทำงานที่อังกฤษอเมริกาไปทำงานที่ออสเตรเลียอะไรเงี้ย ถ้าโชคดีก็เป็นคนที่นั่น แต่มันเหมือนชีวิตตรากต่ำ แต่สู้นะแต่แล้วแต่ดวงของเขาแต่หมายถึงว่าจะมีญาติหรือมีคนที่ <coughs> อยู่ในบ้านนั้นต้องไปต่างแดนเพื่อไปทำมาหากิน แต่เหนื่อยนะความสุขกับการทำนายดวงแต่จะยิ่งสนุก ถ้าได้ดูดวงแล้วทำให้คุณผู้ชมโชคดี ก็คือดูดวงแบบ25นาที4คำถามที่2มาเดี๋ยวหลับตาดูให้เนาะ โอเคคนที่มีเลข2เขาเรียกว่า เลข เมียน้อย หรือเลขอยู่เฉยๆกลายเป็น สามีเราไปมีเมียอีกคนนะ อีกบ้านหนึ่งอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเนาะความหมายของผมก็คือบ้านนี้เป็นบ้านที่ ครอบครัวแต่งงานซ้ำ ไม่ครั้งเดียว ฉะนั้นคนในบ้านจะเกิด2เรื่อง หนึ่งไปเป็นเมียน้อยเขาไปเป็นผัวน้อยเขาหรือ แต่งงานซ้ำเพราะไม่ประสบความสำเร็จ เลขนี้เป็นเลขที่ความรักไม่ประสบความสำเร็จความหมายก็คือมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ จะดูดวงต้องติดต่อได้ที่ Line @popatas 2021 พิมพ์ภาษาอังกฤษ POPATAS สุภวิทย์บอกว่า 93/2 นี่แหละฟังเลยเลข2ปิยชัยบอกแม่นมากค่ะรู้จักคนที่อยู่บ้านเลขที่40 0ค่ะเลข0เนาะญาติพี่น้องทะเลาะกันเรื่องที่ดินค่ะใช่ถูกต้องแต่ตอนนี้เราพูดถึงเลข2ฉะนั้นเลข2เนี่ยเป็นเลขที่เขาเรียกว่า พ่อแม่หรือคนที่ดูแลทุกข์ใจลูก โหทุกข์ใจจริงๆอันนี้ทุกข์ใจเลย คือทุกข์ไม่จบ บุพการีทุกข์ไม่จบลูกทุกข์ไม่จบ ถ้าเป็นลูกก็ทุกข์ไม่จบได้ นี่แหละไปส่งถึงลูกหรือหลานได้ มันไม่ประสบความสำเร็จชีวิตรักจะไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งก็คือ คนในบ้านก็จะเกิดเหตุการณ์ไงเช่นมีลูก ต่างพ่อต่างแม่ เข้าใจความหมายเนาะมีพี่น้องที่ต่างพ่อหรือต่างแม่ไงมาอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันอะไรเงี้ยมาเกิดในแม่คนเดียวกันอะไรเงี้ย ถ้าเลข2เนาะ เอาอีกนิดหนึ่งเนาะคนที่บ้านเลขที่ตกท้ายด้วยเลข2เนาะ นี่ใช้พลังจิตดูนะ ผมดูมา53ปีนะมีตาที่มาตั้งแต่3ขวบ เอ้ย52ปีผมอายุ55มีสมาธิโปรเปทัสมา52ปี พ่อแม่นจริงค่ะถูกหมดเลยค่ะขอบคุณครับลูกปิยฉัตรบอก อ่ะ คนที่มีเลข2ตัวสุดท้ายของเลขที่บ้านเนาะลูกกบบอกว่า แม่น ที่สุดเลยค่ะพ่อบ้าน ลูกที่ต่างจังหวัด พี่สาวแต่งงาน3รอบแล้วค่ะ <laughs> นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แต่อย่าลืมนะมันจะกลายเป็นแบบมีลูกต่างพ่อ มีลูกต่างแม่แล้วแต่มันเหมือนกับมีจำนวนที่แบบเป็นพี่น้องต่างพ่อต่างแม่ แพทที่บอกแม่นมากๆค่ะถ้าชอบก็ดูดวงส่วนตัวได้25นาที4คำถาม ดู นัดดูดวงได้25นาที4คำถามแต่ต้องไม่ลำบากเรื่องเงิน เงินต้องไม่ลำบากก็ดูกันถ้ามีบุญสัมพันธ์กันเราก็นัดเวลาดูกัน ผ่านทางไลน์นะครับ แต่ถ้าลำบากอยู่ใช้เงินอยู่เอาเงินไปใช้ไปกินก่อนนะครับ อ่ะเลข2อีกนิดนึง เขาบอกว่าดื้อ เลข2เนี่ยเขาเรียกว่าดื้อ บ้านหลังนี้ ดื้อกันทั้งบ้านความหมาย เดี๋ยวคุยกันไม่กี่คำมันก็จบละเลิกคุยต่อละเดี๋ยวคุยกันไม่กี่คำก็เลิกจบคุยต่อละเข้าใจเนาะคือมันเหมือนกับหัวร้อนหัวเสียกันง่ายในบ้านหลังนั้นเลข2นลินบอกน้องสาวมีลูกคนละพ่อค่ะใช่ถูกต้อง ตะวันฉายบอกว่าใช่ค่ะแม่นค่ะ นั่นแหละ อะไรนะ ปู่มีย่า3คนเห็นไหมแพทที่หูแม่นมากมันจะส่งไปต่อเลยนะ ย่ามี2คน <laughs> ดื้อจริงค่ะ ดื้อจริงอันนี้ยังยอมรับ ดื้อทุกคนจริงค่ะ ลูกนลินบอกใช่มันเป็นเงี้ย ปวดหัวถ้าคุยด้วยนานไม่ได้ <laughs> แม่นมากครับพ่อ